สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เขายังไม่ตีกันเลยนะ ยังไม่เริ่มกันเลย พี่รวดครับพี่รวดนะพี่ตำรวจ นกพงศกรเนี่ยก็ได้กล่าวนะครับว่าเฮาต้องฮักกันนะ หนูโดนจ้างมา 340,000 คนบ่ตีกันจักเทือ คนก็บ่ได้มัวเลย ถ้าพี่อยากกลับก็ติดต่อกรรมการวัด บ่แม่นมาหาหมอลำนะ จะมาสั่งหนูเลิกตามอำเภอใจบ่ได้จ้าหนูมีศักดิ์ศรีของหนูคือหน้าที่หนูต้องแสดงตามใบสัญญาจ้างเจ้าภาพ เขาให้มาทำหน้าที่เมื่อถึงเวลาพี่ต้องเคลียร์กับเจ้าภาพบ่แม่นหนู หนูจะเลิกได้ต่อเมื่อพี่ขึ้นชี้แจงแฟนคลับหนู บอกขึ้นเวทีพี่ก็บอกขึ้น พี่บอกให้หนูเบาๆเสียงลงเบาแบบไดค่ะพี่นี่หมอลำใหญ่เด้อบ่แม่นเปิดเพลงร้องบ่แม่นเปิดลำโพงเต้นปีใหม่นะพี่ งั้นพี่รวดเนี่ยหรือพี่ตำรวจเนี่ยต้องติดต่อคนจ่ายตังค์ให้เพิ่นมาชี้แจงแฟนคลับหนู ปิดงานให้หนูนะคะเพราะหนูเสียงวิหกนกพงศกรไม่ชี้แจงแทนใครๆใดๆทั้งนั้น ช่วงนี้ นางติดอรชรครับ <laughs> นางก็เลยเรียกตัวเองว่าหนูนะนกพงศกรทุกพื้นที่ที่หนูไปแสดงเราไม่ข้ามหน้าข้ามตาผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคน ขึ้นเปิดงานได้ต้องขึ้นปิดได้บ่แม่นให้แฟนเพลงเข้าใจพวกผมผิดคนจ้างต้องเคลียร์กับตำรวจและคนดูให้เข้าใจอย่าให้หมอลำรับหน้าแทนนะคะมันไม่แฟร์ค่ะ รักนะจุ๊บๆเคารพมากๆค่ะนะเคารพไม่ต้องมีก็ได้มั้งนะตำรวจดูแลงานไม่ควรอยากกลับ และควรจ้างไม่ควรนอนหากงานยังไม่เลิกขอบคุณครับ ก็คือเอาตามความเป็นจริงเลย งานยังไม่เลิกอ่ะ ก็เขาจ้างมาเนี่ยตามสัญญาว่ายังไงอ่ะกี่โมงอ่ะเลิกกี่โมงอ่ะ ก็ตามนั้นแหละ จ้างเต็มก็ต้องเล่นเต็มแต่เสียงวิหกเนี่ย สรรพนามเขาเนี่ยบอกเลยว่า เขาจ้างร้อยเล่นล้าน เขาเกินตัวด้วยซ้ำบางครั้งนะครับ เขาเล่นเอาใจแฟนคลับแฟนคลับให้ต่อนะเขาก็แถมนิดๆหน่อยๆนะ แล้วสถานที่นั้นๆเนี่ยบางทีเจ้าภาพชอบด้วย นะครับแต่บางครั้งเนี่ยตำรวจก็ต้องเข้าใจนะว่าในเรื่องของสัญญาในเรื่องของการทำงานนะมันต้อง แยกแยะให้ออกไม่ใช่ว่าเอะอะจะมารบกวนนู่นนี่นั่นอะไรมันไม่ใช่นะครับ ถ้าจะเลิกต้องให้เจ้าภาพมาสั่งเรา เพราะเจ้าภาพคือผู้ว่าจ้างตามสัญญาถูกไหม อันนี้คือเรื่องของกฎหมายมาเลยนะ ถ้าเลิกปุ๊บโดนโหด่าหมอลำก่อนบ่ได้ด่าเจ้าหน้าที่นะ หมอลำทำตามสัญญาจ้างไม่สามารถทำตามอำเภอใจ ท่านได้นะครับทุกอาชีพล้วนมีศักดิ์ศรีอาชีพท่านก็เช่นกัน ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใจเขาใจเราดีที่สุด หลายคนเนี่ยก็เข้ามาให้กำลังใจนกพงศกรแล้วก็บอกว่าโอ้มักใจ นกพงศกรตรงนี้แหละ คือนกเด็กเขาเป็นคนตรงๆเขาเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบและที่สำคัญคือเขาก็เข้าใจเจ้าภาพในเรื่องของการว่าจ้าง ซึ่งตัวเขาเองเขาเข้าใจและเขาก็ต้องเล่นให้ได้ตามสัญญาที่ระบุไว้และคุยกันไว้เหมือนดีลงานกันนะสัญญาเป็นยังไงคุยกันว่าอย่างไรก็ต้องทำให้ไม่เกิดข้อผิดพลาดว่าเขาจ่ายเงินเราไงจริงๆผู้ว่าจ้างก็ต้องอยู่ตรงนั้นด้วยหมายถึงว่าต้องไม่ต้องนอนคือต้องมาดูต้องมา เคลียร์สถานการณ์ด้วยนะครับ ไปบอกพี่รวดเนี่ยบอกเขาเข้าใจ บอกให้เขารู้ไปเลยนะครับ บางท่านก็บอกถูกใจต้องทำหน้าที่เจ้าของให้เต็มที่คือรับเงินภาษีของประชาชนแน่ ตำรวจครับเวลา ทั้งด่านทำไมขยันจังครับ <laughs> บางทีก็มีด่านลอยนะอันนี้ก็ น่ากลัวเหมือนกันนะครับ คิดเห็นส่วนตัวนี่ไม่ผิดนะคือเราสามารถคิดได้ เราคิดได้เนาะเราเป็นประชาชนคนหนึ่งที่มีความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ บางทีเราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะเพราะว่าสมัยนี้บางคนก็บอกเลยว่าตำรวจเหมือนโจร ตำรวจเหมือนซอมบี้บ้างเหมือนโจรบ้าง นะ มาในคราบชุดข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตำรวจน้ำดีก็มีแต่ที่เราเห็นนะตรงหน้าเนี่ยที่ประเด็นเนี้ยที่จะพูดให้กันฟังเนี่ยคือเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาแหละ แต่ก็ต้องแยกแยะหน่อยว่า หมอลำเนี่ย เขามาเล่นเนี่ยเขาอยู่ดีๆไม่ใช่ว่าเขาจะมาเล่นเลยเขาต้อง รับงานตามผู้ว่าจ้าง และทุกอย่างก็มีสัญญาอยู่ แล้วอยู่ดีๆคุณไปยกเลิกเนี่ยมันไม่ใช่นะครับต้องให้ผู้ว่าจ้างมาคุยมาเคลียร์นะ หลายคนก็เข้ามานะครับก็บอกว่าเนี่ยแหละคือนกพงศกรหมอลำเสียงวิหคของแท้นะของแท้คือต้องกล้าเคลียร์กล้าที่จะ คุยเพราะว่าการเป็นผู้นำนกพงศกรเนี่ยเขาจะ ไม่หนีปัญหานะเขาจะลุยเขาจะสู้กับปัญหานะครับ และการคุยของเขาเนี่ย ก็จะติดตลกหน่อยนะ เพราะว่าติดอรชรช่วงนี้อรชรกระแสดีมาแรงนะครับเราก็จะเห็นนกพงศกรแต่งหญิงประจำนะเพราะว่านี่คือบทบาทที่เขาได้รับและผู้ว่าจ้างเนี่ยต่างสถานที่เขาเห็นแล้วเขาก็ชื่นชอบกระแสดีคนเต็มไปหมดเลยเข้ามาดูกันโอ้โหคนรักนกเยอะมากรักลูกจ๋าน้องอายนะครับ คนดูชอบในบทบาทแบบนี้อ่ะก็เลย จ้างพอจ้างมาเล่นเนี่ยมันมีสัญญาอยู่ เขาก็ต้องทำตามสัญญา เคยเป็นเจ้าภาพจ้างเสียงวิหคไม่กล้าไปนอนเลยกลัวมีเหตุฉุกเฉินและตำรวจอยู่จนเลิกการแสดงตามสัญญา นะ บางคนก็มาบอกว่าเคยเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับ อาชีพนะครับที่หลายคนเกลียดนะ ก็คืออาชีพตร.อันนี้คือบางท่าน เขากล่าวมาแบบนี้เนาะ ก็บอกเลยว่าตำรวจดีๆก็มี คนดีๆก็มี คนดีๆน่ารักว่าให้เกียรติเฮาก็หลายแต่หลายคือกันคือคน ที่ชอบใช้อำนาจยศข่มก็มีนะครับ บางคนมีอำนาจนะก็ข่มกันไปใช้ยศตัวเองแบบยศสูงไงข่มกันไปนะ ไม่ดีหรอก ทำให้ประชาชนหมดศรัทธา และที่สำคัญในกรณีนี้คือมันต้องเคลียร์กับ ผู้ว่าจ้าง นะแต่ก็ชื่นชมที่นกพงศกรเนี่ยออกโรงมาเคลียร์แล้วก็ เป็นบอสที่กล้าที่จะ ลุย กับสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถือว่าได้ทำหน้าที่ได้ลุยได้เคลียร์ได้เข้าไป เจรจาเพื่อให้มันกระจ่างขึ้นเพื่อให้อะไรที่มันแบบค้างคาใจเนี่ยบางครั้งในตำรวจบางคนเขาก็ไม่รู้หรอกเนาะว่าสัญญาคืออะไรเห็นเสียงดังเห็นเล่นเห็นไม่จบสักทีนึงเห็นคน เยอะขนาดนี้ก็กลัวจะตีกันจริงๆคนมันจะตีกันน่ะเราไม่รู้หรอกทุกวงแหละครับตำรวจนะทุกวงแหละ ยิ่งวงดังๆเนี่ยแล้วนกพงศกรตำรวจเขาก็ไม่รู้นะว่าเป็น หมอลำเบอร์ท็อปเบอร์ต้นๆนะมีชื่อเสียง ตำรวจบางคนเขาไม่รู้หรอกบางคนเขาไม่ ได้ สายหมอลำโดยตรงนะบางคนเขาก็ไม่ได้สายหมอลำเนาะเราก็ไปว่าเขาไม่ได้แต่เขาก็ต้อง ทำงาน กับแวดล้อมทำงานกับสังคมที่เต็มไปด้วยอาชีพที่หลากหลายฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนเป็นการเปิดประสบการณ์เปิดโอกาสให้ตำรวจได้ ลิ้มลองประสบการณ์ใหม่ๆการทำงานรูปแบบใหม่ๆได้รู้เรื่องข้อกฎหมายให้มากขึ้นว่าวงหมอลำต่างๆเวลาเขา ร้องเพลงเนี่ยนะจะได้กระแส เวลาตั้งเวทีตั้งฉากเนี่ย ทุกอย่างคือ feedback ที่กลับมานั่นก็คือผู้คนที่เยอะมากมายจนเกิดการตีกัน แต่อันนี้คือไม่ได้ตีกันเลยครั้งนี้คือไม่มีการตีกันเกิดขึ้นเพราะเราไม่รู้ไงว่าการเล่นเนี่ยการแสดงของวงหมอลำเนี่ยจะมีคนตีตอนไหน คนทะเลาะกันตอนไหนเราไม่รู้ไม่มีใครรู้แต่ถ้ามันเกิดขึ้นสหเข้ามาตำรวจเข้ามาค่อยมา เคลียร์กันทีหลังอันนี้คือไม่มีการตีกันแต่กลัวว่าจะตีกันประมาณนี้ก็เลยเข้ามาคุย ให้ยกเลิกอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่มีเหตุผลมันไร้เหตุผลก็เลยต้องให้ผู้ว่าจ้างมาคุยหรือเปล่าเพราะว่าตามสัญญาคืออาชีพของเขาไงเขาก็ต้องเล่นให้ถึงที่สุดเล่นให้ถึงเวลาจ้างของ ผู้ว่าจ้างที่เขาคุยกันแล้ว นกพงศกรก็ทำถูกต้องแล้ว ฉะนั้นตำรวจเนี่ยก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยในข้อกฎหมายนะครับนะ บางท่านก็บอกเลยว่าขี้คร้านทำรับเงินมาแล้วอยากกลับบ้านนอนก็อย่ามารับงาน สุดยอดค่ะมีแต่หมอลำอยากหยุดแต่นี่ทำตามสัญญาเป๊ะแถมบางงานยังบวกเวลาเพิ่มแถมให้เจ้าภาพอีกมีที่ไหนอีกนอกจากหมอลำบ้านคอย เสียงวิหคก็สุดยอดมากๆรวดจะรวดเป็นแบบนี้สู่งานนะ บอกคือบ้านท่าม่วงเนาะล่ะ เวลาตั้งด่านตี 3ตี 4เนี่ย ยังยืนสลอนหัวเดอยู่บ่เห็นจมง่วงอันนี้พอได้เงินแล้วก็อยากจะไปฉลองกับเมียน้อยติอุ๊ยอันนี้แรงจังเลยอะ แรงนะครับ <laughs> เปล่านะอันนี้อ่านตามแฟนคลับเขากล่าวมาแบบนี้นะ เพิ่นย่านมันแจ้งก่อนฮ่าฮ่าภาคตำปอดสูแต่อยากหัวเนาะตำรวจ อยากเมื่อ นอนละมาบอกหมอลำเลิกว่านี่แม่ ฮะ หมอลำกำลังมันกำลังม่วนเลยอะไรเนี่ยฮะ อะไรเนี่ย เฮ้ย คือเป็นแต่อยากหัวแท้เนาะนะ เอารวดมาอีกแล้ว <laughs> แฟนคลับ จริงๆก็ขำแฟนคลับเนาะมีแฟนคลับก็สร้างสีสันไปอีกแบบนะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ในสถานที่จริงเนี่ย อาจจะมีทัวร์ลงนะแต่จะเป็นทัวร์ลงแบบมีเหตุผล เพราะเขาก็ใช้เหตุผลคุยกันบรรยาชนแล้วเขาจะไม่ใช้กำลังตีกันอะไรที่เราไม่พอใจอะไรที่เรา อยากจะชี้แจงนะครับเราก็สามารถที่จะพูดหรืออธิบายให้กับทางเจ้าหน้าที่รับฟังได้บางทีใจเขาใจเราเนาะเจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องของ อิทธิพลของหมอลำนะครับมันเป็นอย่างไรมันแรงขนาดไหนนะ กระแสมันดีขนาดไหนซึ่งมันก็อาจจะมีการส่งเสียงหรือมีความมันเกิดขึ้นทำให้คนเนี่ยเฮฮาสนุกสนานโวกเวกเฮลเฮลกันไปตามไปหมดนะครับ เขาก็เข้าใจนั่นแหละนะครับเขาก็รู้นะบางตำรวจบางคนอะเนาะแต่ด้วยความที่ว่าเขาก็ลืมมองไปในเรื่องของสัญญาจ้างในเรื่องของการที่จะไปให้เขาเบรก เขาหยุดเขาช็อตเนี่ยมันไม่ได้นะครับนะเราจะใช้อำนาจสั่งอย่างเดียวมันไม่ได้เราก็ต้องดูด้วยว่าการทำงานบริบทของหน้าที่ตรงนั้นเนี่ย หนึ่งเลยคือถึงเวลาเขาหรือยังเลิกหรือยังนะเราสามารถทำอย่างนี้ได้เลยไหมชาร์จได้เลยไหมหรือว่าตำรวจติดชาร์จครับหรือยังไงฮะจะชาร์จอย่างเดียวหรือไงฮะก็ต้องดูเวลาด้วยเพราะว่าทุกอาชีพเนี่ยมันย่อมมีกฎระเบียบแล้วก็สถานที่ตรงนั้นเป็นที่ของใครล่ะเป็นที่ของใครแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยคือรับมอบหมายจากผู้ว่าจ้างคือใครและผู้ว่าจ้างก็ต้องเข้ามาเคลียร์กับตำรวจถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยทางนพศกรเข้าไปเคลียร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นบอสที่สุดยอดมากๆนะ เป็นการพูดเพื่อให้กระจ่างและไม่มีการทำร้ายกันเกิดขึ้นนะไม่มีการประทุษร้ายหรือการใส่อารมณ์หรือการ ว่าด่าทอนะฮะถ้าเป็นแฟนคลับบางคนเนี่ยโอ้โหไม่พอใจละมาขัดความม่วนกูจังมาขัดความมันอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่เชื่อว่าทุกคนเขาก็ปัญญาชนอ่ะเนาะ ยุคนี้ก็เป็นยุคที่ไม่ใช่ยุคโบราณโบราณนะเป็นยุคที่ทันสมัยทุกคนมีการศึกษาหมดทุกคนมีความรู้หมดฉะนั้นเนี่ยทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราใช้อารมณ์ไม่ดีเราต้องใช้ทัศนคติแล้วก็ความคิดคุยกันใช้เรื่องของการเจรจาที่มัน smooth ขึ้นแล้วก็ไม่ให้เกิดปัญหาใจเขาใจเราแล้วก็ค่อยอธิบายเหมือนนกพงศกรนี่คือตัวอย่างที่ดีนะครับที่เราเอามาฝากนะ อยากให้ทุกคนเป็นเหมือนนกพงศกรเนี่ยเวลาคุยเวลาเคลียร์เนี่ยมันดีนะเคลียร์ หน้าเสือกันไม่ลงตัวก็จะเป็นประมาณว่าทะเลาะวิวาทแต่ถ้าเคลียร์ลงตัวก็เป็นอะไรที่เลิศที่สุดนะฮะ ว้าวตึกใจที่สุดนี่คือผู้นำที่จริงใจนะครับนะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันสุดยอดมากๆเลยความเป็นผู้นำและความรับผิดชอบของนกพงศกรอันนี้ต้องยกให้เขาเลยปลื้มจริงๆนะครับนะขอปรบมือให้กับ นกพงศกรหมอลำเสียงวิหคเลยครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ